ตรวจ ATK ท่านผู้ชมฮะในภาวะที่คนต้องการแล้วก็ใช้กันเยอะๆเนี่ยแน่นอนพอความต้องการสูงขึ้นเริ่มขาดตลาดหาซื้อยากขึ้นราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นแต่ว่าผมอยากจะนำเสนอข่าวนี้นะฮะคือมีภาคเอกชนที่เขาเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ในการนำเข้าชุดตรวจ ATK เขาเข้ามาช่วยส่วนหนึ่งเนี่ยเขามอบให้กับหน่วยงาน 100,000 ชิ้นเอาไปใช้เลยนะฮะตรวจฟรีแล้วก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นส่วนหลักเลยต้นทุนที่เขานำเข้ามาเนี่ยสูงขึ้นแต่ราคาขายเขาประกาศเลยบอกขอขายราคาเดิมยังไม่ขึ้นราคานะครับ นายโทนี่หยางนายกสมาคมผู้ประกอบการระบบรักษาความปลอดภัยไทยและประธานบริษัท HIP Global จำกัดผู้ผลิตและนำเข้าชุดตรวจ ATK Covid-19 ภายใต้แบรนด์ HIPBiotech กล่าวนะครับว่าบริษัทนั้นมีความห่วงใยประชาชนคนไทยในสถานการณ์การระบาดของโควิดสายพันธุ์ Omicron จึงได้จัดทำโครงการไทยแลนด์สู้ภัยโควิดโอไมครอน เนื่องจากทางสมาคมและบริษัท HIP Global จำกัดนั้นมีความกังวลต่อสภาวะสินค้า ATK ขาดแคลนขาดตลาดนะฮะและเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตการณ์การระบาดใหญ่ภายในประเทศไทยทางบริษัทได้สั่งนำเข้า ATK เข้ามาจำหน่าย 6 ล้านชิ้นต่อครั้งนะฮะ ด้วยการ pre-order ไปก่อนเลยและมีแผนการนำเข้ามากถึง 42 ล้านชิ้นพร้อมกำหนดนโยบายจำหน่ายในราคาเดิมไม่ปรับขึ้นตามต้นทุนโรงงานและกลไกตลาดด้วยเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของคนไทยโดยเฉพาะคนที่เดือดร้อนนะครับ นอกจากนี้บริษัท HIP Global จำกัดร่วมมือกับองค์การเภสัชกรรมแก้ปัญหา ATK ขาดตลาดแล้วก็มีการปรับราคาสูงขึ้นนะฮะจนส่งผลกระทบต่อคนไทยที่เดือดร้อนเพราะฉะนั้นทางบริษัทเนี่ยได้ส่งมอบ ATK ให้กับองค์การเภสัชกรรมแล้วจำนวน 3 ล้านชิ้นในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนโรงงานผลิตและกำลังจะส่งมอบอีก 3.5 ล้านชิ้นในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนโรงงานผลิตเช่นเดียวกันครับ และล่าสุดวันนี้นะฮะคือเปิดโครงการไทยแลนด์สู้ภัยโควิดโอไมครอนมอบ ATK 100,000 ชิ้นคืนสู่สังคมไทย โดยจะนำไปมอบให้กับโรงเรียนหน่วยงานสถานสงเคราะห์มูลนิธิที่ขาดแคลนหรือว่าเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากโควิดพร้อมนำผลกำไรจำนวน 10% จากการขาย ATK ไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดด้วยครับ